สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะจะมารดน้ำต้นไม้ดอกไม้นะคะ มารดน้ำต้นไม้อยู่นะคะ อ้าวมีบุญทำไมลูก นอนประท้วงอาบแดดนอนรอแม่ สวนจำปานะคะ อ้าวสองพี่น้อง นะคะนี่ อ้าว โห มีบุญ นอนแบบสบายๆอาบแดดได้เหรอลูก โอ้อันนี้ริมถนนนะ โอ้ยดอกไม้นะคะสีแจ่มมากเลยนะคะดอกไม้เนาะกำลังออกดอกเลยทีเดียวนะคะที่เราปลูกกันนะคะนี่ที่เราช่วยกันปลูกวันนั้นนะกำลังออกดอกเลยทีเดียวนะคะกำลังสวยมาก เดี๋ยวแม่ดาจะต้องเอาปุ๋ยมาใส่อีกนะคะเนาะเพื่อที่จะได้ออกดอกใหม่นี่ช่อที่มันเอาขึ้นมาใหม่นะคะช่อที่มันขึ้นมาใหม่นี่กำลังออก จะออกดอกนะคะใหม่เนาะรอบสองนะคะ จำปากับมีบุญนะคะตามไปไหนก็ไปนอนรอนะแต่ก่อนเขาจะนอนรอที่บ้านเนาะ แต่ก่อนเขาจะนอนรอที่บ้านตอนนี้เขาโตแล้ว โตแล้วไม่รอแล้วค่ะแม่ไปไหนก็จะตามไปด้วยคือในความคิดของเขาน่ะเราต้องเข้าใจนะ เราเลี้ยงเขามานะคะเขาก็รักเรานะคะเราก็รักเขาเหมือนกันนะคะเนาะ เราก็รักเขาเหมือนกันถึง เขาถ้าเขาไม่เห็นเรานะคะเขาก็คิดถึงเขาก็กลัวว่าเราไม่กลับบ้านกลัวว่าเขาจะถูกทิ้งนะคะเขากลัวว่าเขาจะถูกทิ้งนะคะ เขาก็เลยตามนะคะตามทุก ฝีก้าวนะคะทุกวันนี้ปกติจะรอที่บ้านหรือ ไม่งั้นก็ตามนะคะตามมาแม่กลับบ้านเถอะหนูหิวแล้วนะคะเขาก็จะตามมาหานะคะทุกวันนี้ไม่ตามมาหาแล้วค่ะไม่รอแล้วอยู่ที่บ้านทุกวันนี้ตามมาเลยนะคะไม่ว่าแม่จะไปไหนทำงานอยู่ที่ไหนนะคะทำอะไรก็จะไปนอนรอหรือว่าวิ่งเล่นรอนะคะ เราเลี้ยงเขาแล้วเราก็รักเขาเหมือนลูกนะคะเขาก็รักเราเหมือนแม่นะคะเพราะว่าต่าง มีบุญกับจำปานั้นก็พรากพ่อจากพ่อจากแม่มาเนาะไม่รู้ว่าพ่อแม่อยู่ไหนนะคะ มาอยู่กับเราเราเลี้ยงแล้วนะคะเขาก็รักเราเหมือนแม่เนี่ยโดยเฉพาะจำปานะจำปานี้อ้อนแบบ นอนที่นอนของตัวเองแต่พอดึกๆมาหนาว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 เขาหนาวเนาะเขาต้องการความอบอุ่นเขาก็จะเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าแม่จ๋าหนูขอนอนด้วยนะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็มุดเข้ามาในผ้าห่มนะคะมานอนตรง แขนพอดีนะมานอนหนุนแขนพอดีเลยนะ เหมือนเขาจะรู้แต่ถ้าเราบอกว่าอย่ากวนแม่ไปนอนที่นอนของหนูได้แล้วหนูโตแล้วไปนอนที่นอนของหนูเขาก็จะร้องแม่จ๋าหนูหนาวเขาถ้าเขาพูดได้นะถ้าเขาพูดได้เขาก็จะพูดแบบนี้แหละ เราก็เข้าใจในความรู้สึกนะถ้าเขาอยู่กับแม่เขาก็ต้องนอนในอ้อมกอดของแม่นะคะถ้าเขาอยู่กับแม่เขาก็ต้องนอนในอ้อมกอดของแม่ เนี่ยดูสิมานั่งรอคอย เหมือนลูกจริงๆนะ เขาก็ไม่ดื้อไม่ซนถ้าเขาไม่หิวเขาก็ไม่แอวแต่ถ้าเขาหิวเขาก็จะบอกว่าแม่จ๋ากลับบ้านเถอะหนูหิวแล้ว มาทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ อาบน้ำกันไหม สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะรดน้ำทางด้านนอกเสร็จแล้วแม่ดาจะเอาปุ๋ยมาใส่หรือว่าเราจะปลูกต้นไม้ก่อนเนาะปลูกดอกไม้ก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าแม่ดาตั้งใจไว้หลายวันแล้วว่าจะปลูกดอกไม้เสริมนะคะนี่เสี้ยนฝรั่งนะคะยังไม่ได้ลงมือสักทีนะคะ ถ้าเราไม่ทำก็ไม่ได้ทำสักทีนะคะเพราะว่ามันสายมาก็เดือดร้อนเนาะ ถ้ากลับขึ้นไปกินข้าวมันก็ยาวนานนะคะไปสวนหลังบ้านนะคะไปรดน้ำผัก สารพัดล่ะค่ะ สารพัดที่เราอยากทำแต่เราก็มีความสุข ในการทำงานของเรานะคะเรามีความสุขเพราะว่าเรารักต้นไม้รักดอกไม้ใจเราอยากอยู่กับมันนะคะอยากอยู่กับมันคืออยากทำให้มันสวยงามอยากปลูกเสริมให้สวยงามเนาะก็เลยถ้าใจเราอยู่กับงานตรงไหนเราทำไปก็จะทำงานไปอย่างมีความสุขนะคะแต่ถ้าใจเราไม่อยู่ทำมันไม่อยากทำนะคะ ถ้าใจเราไม่รักมันก็ไม่อยากทำเนาะทำไปมันก็ได้ออกมาได้ผลไม่ดีนะคะ โอ้เห็นดอกไม้ออกดอกสวยงามแล้วก็ดีใจเนาะแล้วก็ดีใจนะคะ เราก็เพลิดเพลินไปกับดอกไม้สวยงาม สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ